สวัสดีครับเพื่อนๆก็มาต่อกันคลิปที่ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวก็จะนำพระ เข้าแกนกลางนะครับ ขั้นแรกก็ทำทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดแกนกลางก่อน เหมือนเดิมนะครับ โอเค ได้แบบนี้นะครับ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง นี่นะครับ ก่อนที่จะนำผ้าเข้าแกนนะเพื่อนๆก็มาเช็คอีกทีนึงนะครับที่ว่ารอยด้านข้างเนี่ยที่ว่าเราปรับไส้ดินสอนะฮะ ถ้าเราปรับดีเขาจะไม่มีรอยนะฮะหรืออาจจะมีนิดนึงแล้วก็เช็ดออกนะครับใช้ผ้าเช็ดเบาๆลูบออกนะครับ ยิ่งถ้าเป็นพระ เนื้อขาวๆ พระใหม่ๆอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้ปรับไส้ดินสออย่างที่ผมบอกนะครับ มันจะเป็นคราบแบบเห็นชัดเจนมากนะครับ บางคนเขาก็ซีเรียสนะครับ นะครับเราก็วางไป ก็ได้อย่างนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็ใช้น้ำยานะครับ ก็จุดตะเกียงทิ้งไว้เลย เห็นไหมฮะ เพื่อนก็ลนลงไปก่อนนะ ลนไปก่อน พอให้ความร้อนเขากระจายเสร็จปุ๊บเพื่อนก็ใช้ ผู้กันนะชุบน้ำยาแล้วก็ป้ายปาดไป ปาดแล้วก็ลนไฟลนไฟนะฮะ เหมือนเดิมนะครับถ้าอยากจะให้ใสมากเพื่อนก็ปาดสักสองสามรอบนะครับ แล้วก็ลนปาดลนปาดลนอย่างนี้แหละฮะ รอบหนึ่งก็ได้ โอเคนะครับพออย่างนี้เพื่อนก็ลนนะครับ ลนในแกนนิ่มเลยนะครับ อย่าลืมบากนะครับเพื่อนๆบากตรงเนี้ยสัญลักษณ์ที่เราให้รู้ว่าด้านไหนด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่นะครับเพื่อนก็ลนไปแล้วก็ลองเช็คไปนะครับว่ามันนิ่มได้ที่ยังนะฮะ ถ้ายังไม่ได้ก็อีกนิดนึงนะฮะแล้วก็ ลน อย่าให้แตกนะครับเป็นจุดใสๆอ่ะจุดตาปลาอะไรนะฮะ ถ้ามันแตกชิดด้านนอกก็ไม่เป็นไรนะครับ เห็นไหมฮะโอเคพอได้ละเราก็มาใส่ไปเลยนะครับของพระ เราก็ใช้พิมพ์นอกตัวนี้แหละฮะที่เราทำของเขานี่แหละกดเข้าไป กดให้ดีนะครับ ตรงนี้ก็รีบเอามาจับนิดนึงนะฮะให้พระอยู่กึ่งกลางเดี๋ยวก่อนที่พระเขาจะเย็นมากกว่านี้นะครับ เห็นไหมฮะพระเขาก็จะอยู่ เข้ากำลังดีนะฮะไม่ได้ฟิตมาก เราก็ใช้พิมพ์ ตัวที่เราเตรียมไว้แบบนี้นะแล้วก็มาดัดรีบดัดนะครับเดี๋ยวเขาจะเดี๋ยวเขาจะเย็นก่อน หนีบทิ้งไว้นะครับ ถ้าไม่หนีบถ้าไม่ดัดไว้เดี๋ยวเขาก็จะ งอนะฮะไม่ตรงทิ้งไว้ก่อนนะครับ ช่วงนี้เราก็มาแต่งพิมพ์ในเราก่อนนะครับใช้กระดาษทราย ขัด แต่งพิมพ์ ในระหว่างที่รอแกนกลางเย็นนะครับ ขัดทั้งด้านหน้าด้านหลังนะครับ โอเคแบบนี้นะครับ ครับพอทำความสะอาดเสร็จนะฮะเพื่อนก็เอาคัตเตอร์มากรีดกระดาษนะครับตรงพิมพ์ตรงพิมพ์กลางเอตรงพิมพ์ในเนี่ยนะฮะ กรีดด้านข้างนะครับแบบนี้นะฮะ เราก็ลอกออก กรีดด้านหลังด้วยนะครับพระสมเด็จเนี่ยเดี๋ยวเราต้องพลิกด้านนะครับพลิกด้านกด ด้านหน้าก็ใช้ด้านหน้ากดนะครับด้านหลังเราก็พลิกด้านหลังกดอีกทีนึงนะครับ โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะฮะ ท่านเพื่อนกลัวว่าด้านไหนด้านหน้าด้านหลังเพื่อนก็ทำเครื่องหมายอย่างเงี้ยจุด ดำๆหรือกากบาทไว้หรือขีดเลขหนึ่งไว้ก็ได้นะฮะ มันได้เสร็จเพื่อนก็มาทำความสะอาดแกนนะครับ อย่าป้ายป้ายไป อยู่ถ้าใครอยากจะให้แกนตรงนี้มันใสเพื่อนก็ไปขัดกับผ้าขัดใสนะฮะ จุบทำความสะอาดแกนให้ดี ไล่ฝุ่นนะครับ โอเคเราได้อย่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ <coughs> มาเช็ดทำความสะอาดทีนึง โอเค เดี๋ยวเราก็มาเตรียมพลาสติกนะครับ เตรียมพลาสติกที่ทำหน้านูน ครับพอได้พลาสติกมาแล้วเพื่อนก็เอามาทำความสะอาดนะครับเหมือนเดิม ใช้ลูกลมเป่าหน่อยนะฮะมันเห็นมีผงมีฝุ่น โอเคนะครับเพื่อนก็ใช้คัตเตอร์นะฮะเปิดกระดาษด้านหน้าออกนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ทำนูนด้วยน้ำยานะครับ นะฮะ เพื่อนก็น้ำยาจุ่มไป นะครับ อยากให้นูนมากก็ใส่มากนะครับ เราก็กดด้านแรกก่อนนะครับก็เหมือนเดิมนะฮะหลักการลนลนส่วนที่หนึ่ง ส่วนที่สองตรงกลาง ส่วนที่สามด้านท้ายนะครับครบแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่ง ก็มาวน ดูพอควันขึ้นนะครับ ถ้าเรา จ่อมากลนมากเนี่ยเดี๋ยวเขาจะแตกนะฮะเป็นตาใสๆ โอเค ทาบลงไป กดให้แน่นนะฮะแบบนี้ให้มัน ผิวสัมผัสด้านข้างให้มันเรียบๆนะครับกดลงไปแน่นๆเพื่อนก็มาเล็งดูได้นะฮะถ้าเราใช้กระจกแผ่นชิ้นเล็กอย่างเงี้ย ความนูนมันขึ้นมากำลังสวยแล้วก็ใช้มือเบรกไว้นะฮะ แบบนี้นะฮะ ถ้ามันขึ้นไม่มากเดี๋ยวเราก็ไปลนนูนอีกทีนึงฮะสมเด็จเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมาลนซ้ำอีกนะครับ กันยุบ นี่ฮะเขาก็จะไม่ขึ้นเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลนอีกทีนึง โอเค ด้าน สัมผัสตรงนี้นะครับ เพื่อนๆต้องกดให้เรียบนะครับ ต้องให้มันเรียบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราเดินน้ำยาเนี่ยน้ำยาเขาจะได้ ติดประสานกับแกนกลางได้ดีนะครับ มันจะไม่ได้เป็นคลื่นเป็นหยักๆอะไรพวกนี้นะฮะถ้าเพื่อนๆเปิดพิมพ์นอกพิมพ์ใน ถ้าเปิดกว้างไปเนี่ย มันก็จะทำให้ระยะห่าง ของขอบ พลาสติกตัวเนี้ย จะไม่สวยนะฮะ เพื่อนๆลองสังเกตดูถ้าถ้าใครเปิดพิมพ์นอกห่างไปนะครับ มันจะทำให้พลาสติกขอบด้านข้างเนี่ย มันจะแบนๆลงไปหน่อยนะฮะ มันจะไม่เป็นสันอะไรแบบอย่างนี้นะครับ มันจะแบนๆลงไป เดี๋ยวเพื่อนก็ลองสังเกตดู ได้หน้าแรกเสร็จแล้วเราก็มาทำหน้าที่สองนะครับ จากนั้นเพื่อนก็ใช้หน้าที่สองนะครับ เหมือนเดิมใช้น้ำยาป้ายลงไป นี่แล้วก็ปิด นี่นะครับ พอควันขึ้นแล้วเราก็พอนะครับ แล้วก็วางรีบวางเลย แล้วเราต้องพลิกด้วยนะครับ นี่คือการกดด้านหลังนะครับ กดที่แน่นนะครับ ตรงนี้อย่างที่ผมบอก โอเค นี่เราได้ตัวพิมพ์หลังแล้วนะฮะ ตัวหน้านูนด้านหลัง พลาสติกไอ้แกนกลางที่เราลนไว้เมื่อกี้ก็เย็นแล้วนะฮะ ได้ที่ละ เพื่อนๆลองมาทาบกับพระก่อนก็ได้นะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ ตัวพิมพ์เนี่ยเขาจะใหญ่กว่าองค์พระนิดนึงนะครับ เพื่อทำไมเราเราต้องเปิดพิมพ์ในให้ใหญ่กว่าองค์พระนิดนึงนะครับ ก็เพราะว่า เวลาเราเชื่อมน้ำยานะครับ น้ำยาเขาจะไม่ได้เข้าไปในแกนกลางนะฮะ เพราะว่าเป็นพระเนื้อผงนะครับ น้ำยาเข้าไปมันจะไม่ดีนะครับ เข้าไปในแกนกลาง แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มาแต่งเอก็มาตัด หน้านูนหน่อยนะครับ พอตัดแต่งเสร็จนะครับ เราก็มาทำความสะอาดหน้านูนนะครับ ผ้าสะอาดมาเช็ด พอเช็ดสะอาดเสร็จนะครับเพื่อนๆก็ทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวเรา มาเช็ดแกนกลางตรงนี้มีพระนะฮะ เช็ดให้ดีแล้วใช้ลูกลมเป่าเพราะเดี๋ยวเราจะจะประกบหน้านูนแล้วนะครับ เพื่อนก็จัดเรียงองศาให้ดีนะครับ ดูตำแหน่ง หนีบไว้ ก็ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะฮะพลิกดู ให้มันดูอยู่ในกรอบ สวยๆนะครับ แล้วก็รอน้ำยามา อย่าลืมนะครับเวลาเพื่อนๆใช้สลิงเนี่ยเพื่อนๆก็ ทำให้ไอหรือว่าให้สลิงเขา ได้ให้น้ำยามันวิ่งทั่วๆแกนก่อนนะครับ พอได้เสร็จนะฮะเดี๋ยวเราก็มาเชื่อมน้ำยากัน ค่อยๆเดินน้ำยานะครับพระเนื้อผงนี่เราต้องระวังนิดนึงนะครับ เพราะเพราะทำไมเราถึงต้องเปิดพิมพ์ให้ใหญ่กว่านะฮะก็เพราะว่าป้องกันน้ำยานะครับ นี่นะครับ ใช้วิธีหนีบไล่ไป พอน้ำยาเขาหยุดวิ่งเพื่อนก็เติมต่อนะฮะเติมทีละนิด ถ้าตรงไหนมันขาดเพื่อนๆก็ใช้คัตเตอร์นะฮะ นี่นะครับใช้คัตเตอร์งัดขึ้น ถ้ามันไม่เต็มน้ำยาตรงส่วน ไหนนะฮะแล้วก็ ฉีดเข้าไปใหม่แล้วก็งัดนิดนึงนะครับเดี๋ยวน้ำยาเขาก็จะเต็มเหมือนเดิม แล้วก็รีบหนีบไว้นะครับ โอเคก็เช็คดูนะครับ ส่วนไหนมันยังไม่เต็ม โอเค แล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาทำความสะอาด แผ่นหน้านูนด้านหลังนะครับ ครับพอเพื่อนทำความสะอาดเสร็จนะครับ แล้วก็ใช้ลูกลมเป่าหน่อยนะฮะ กินเป็น มีน้ำฉีดนะฮะ ก็เป่าให้แห้ง เผื่อมีความชื้นแล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้พลาสติกเรายุบ ถ้าเราไม่ได้ลนนะครับ โอเค เรามาประกบที่สองนะครับ แล้วก็เป่า จัดตำแหน่งให้ดีเหมือนเดิมนะครับ ดู เล็งหน้า เล็งหลัง เล็งหัว เล็งท้าย เล็งให้ทั่วนะครับ ให้เขามุมเท่าๆกัน โอเค โอเค เท่ากันละ นะครับ อย่าเราใส่นิดเดียวเดี๋ยวมันก็วิ่งเองนะครับ แล้วก็หนีบไล่ไป ก็เช็คดูก่อนอีกทีนึงนะครับ ตรงไหนมันขาดไปมัน ยังไม่เต็มเราก็รีบๆใส่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำยาจะแห้งไปมากกว่านี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็ ทิ้งไว้สัก สามสี่ นาทีนะครับ แป๊บนึง เดี๋ยวเราก็จะมาทำลนนูนนะครับ แป๊บเดียวนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เรา ฉีดน้ำยาเดินน้ำยาเสร็จนะครับ น้ำยาแห้งได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็มาลนทำการลนนูนนะครับ แล้วก็ปรับไฟลงนิดนึงนะฮะ ถ้ามันเห็นว่า ถ้าไส้ตะเกียงขึ้นสูงเงี้ยไฟมันแรงนะฮะ เพื่อนก็ปรับพอประมาณนะครับ มันต่ำไปเพื่อนก็ปรับได้นะฮะ นิดนึง อืม อันนี้ ลนด้านหลังก่อนนะครับตั้งมุมสี่สิบห้าองศาเพื่อนก็เล็งดูนะครับ แบบนี้ ลนเข้าไปนะครับ ค่อยๆลน แล้วก็ออกมา เดี๋ยวสักพักเดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆพองขึ้นนะครับ เพื่อนก็ดู ตรงไหนมันขึ้นมากขึ้นน้อยนะครับ นะฮะ ก็ไล่ลนแล้วก็ออกมา สมเด็จเนี่ยมันจะยุบ บ่อยนะฮะสำหรับมือใหม่เนี่ยถ้าไม่ลนยังไม่ชินเนี่ยเดี๋ยวมันจะยุบเพื่อนๆก็ลนให้ดี สาเหตุที่พลาสติกเขายุบเนี่ยแสดงว่าเขายังขยายตัวยังไม่เต็มที่นะฮะทั้งหมด ด้านหน้า ทั่วพลาสติกนะครับ พอเราพลาสติกมันขยายตัวหมดครบด้านครบทุกส่วนเนี่ยมันก็จะไม่ยุบตัวนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆก็เล็งดูนะครับ ตรงไหนมันขาดอีกนิดนึงตรงนี้ หัวนิดนึงนะครับ เล็งดู นี่นะครับ ท้ายนิดนึง โอเคนะครับด้านหลังเสร็จนะฮะเราก็มาลนด้านหน้าต่อ เดิมนะฮะ ตั้งสี่ห้าองศาค่อยๆวนไปแป๊บนึงนะครับแล้วออกมา แล้วให้พลาสติกเขาค่อยๆนูนขึ้นนะครับ เพื่อนมอง ตรงไหนมันไม่ขึ้นเพื่อนก็เลาะนี่โอเค นะฮะแล้วก็ออกมาโอเคถ้ามันนูนไปเพื่อนก็กดนะฮะกดกดครึ่งครึ่ง แต่อย่าให้ขอบเขาล้มนะครับตรงตรงสมเด็จ ด้านข้างอีกใช่ไหมด้านข้างไม่ขึ้นก็นิดนึง กดครึ่งครึ่งไป ข้างนี้หน่อยนึง โอเคนะฮะ เห็นไหมครับเพื่อนๆ จะนูนลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหน้าเขาก็จะนูนมากกว่าด้านหลังนะครับ อืมแล้วก็ปล่อยรอให้เย็นแล้วก็รอแต่งนะครับ เท่านี้นะครับการเลี่ยมพระสมเด็จ สำหรับมือใหม่เนี่ยอาจจะติดปัญหาหลายอย่างนะครับไม่ว่า ทำแกนฟิตไปบ้าง ลนแล้วทำหน้านูนแล้วมันยุบบ้างอะไรพวกนี้นะครับก็ฝึกเอานะครับหรือว่า ตอนเดินน้ำยาเนี่ยน้ำยาเข้าไปในแกนขอบด้านข้างเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ต้องดูนะถ้าใส่น้ำยาเยอะไปเดี๋ยวมันจะเยิ้มไหลเข้าไปด้านในนะฮะด้านในแกนก็น้ำยาโดนพระเนื้อผงอีกนะครับ ก็จะไม่สวยเลยนะครับพออย่างนี้เพื่อนๆก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับ ค่อยๆฝึกนะครับสำหรับมือใหม่เข้าใจว่ามันติดปัญหากันทุกคนนะครับใจเย็นๆนะครับถ้าใจร้อนก็เดี๋ยวจะเสียเลยนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองไปฝึกดูนะครับพระสมเด็จเหมือนเดิมครับในส่วนของการตัดแต่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนทีเดียวนะครับว่าการตัดแต่ง เป็นแบบไหนยังไงนะครับสำหรับพระสมเด็จเนี่ย ก็มีเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆยังติดใจสงสัยนะครับเดี๋ยวก็เข้าไปดูใน YouTube หลายๆรอบนะฮะก็ดูแล้วผมก็จะสร้างเพจทำเพจด้วยนะฮะก็ มีอะไรก็โทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามสวัสดีครับ